กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ
สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ AEW วันที่ 7 เดือนมกราคมปี 2021 นะครับวันนี้เนี่ย ก็ เหมือนเดิมครับ AEW Rampage มีการต่อสู้กันถึง 4 คู่นะครับผมแล้วก็ยังมี AEW Dark แล้วก็ Dark Elevation ด้วยนะครับยังไงเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ AEW Dark Elevation วันที่ 3 มกราคมปี 2022 นะครับ คู่แรกฮะริโฮเจอกับวาเลนติน่า รอสซี่ริโฮสามารถเอาชนะไปได้ครับ คู่ที่ 2 JP Haro ครับ เจออันดาเดอิลอิโรโดนะครับอันดาเดเอลอิโดโรเนี่ยเอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 ครับเมกาเบรนเจอกับไลล่าเกรย์นะครับ เมเกนเบนเนี่ยเอาชนะไปได้นะครับ คู่ที่ 4 สกอร์ปิโอสกายครับเจอเลแจสสกอร์ปิโอสกายเอาชนะไปได้ คู่ที่ 5 ครับไมค์โอแลนโดกับแชนสแตนสันเจอกับ The Dark Order นะครับ The Dark Order เอาชนะไปได้ คู่ที่ 6 ครับแจ็คแอตลาสเจอกับเซอร์เพนติโกนะครับแจ็คแอตลาสเอาชนะไปได้ คู่ที่ 7แองเจลิก้าลิชนะครับเจอกับสกายบลูสกายบลูเอาชนะไปได้ และคู่ที่ 8 เจเลเทลครับเจอทรอยฮอลลีวูดนะครับเจเลเทลเอาชนะไปได้ สรุปผล AEW Dark วันที่ 4 มกราคมปี 2022 นะครับ คู่แรก Alan Angel เจอโทนี่นีดนะครับ โทนี่นีดเอาชนะไปได้ คู่ที่ 2 ครับ Dream Girl Allie เนี่ยเจอกับแอนนาเจ แอนนาเจเอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 แท็กทีม 6 คนครับโรแลนโดเพส ออสตินกรีน ดอนนี่พรามไทม์นะครับ เจอกับเดอะกันคลับ เดอะกันคลับเอาชนะไปได้ คู่ที่ 4 มารีนาเซอร์เฟียนะครับ เจอกับวาเลนติน่ารอสซี่ มารีนาเซอร์เฟียเนี่ยเอาชนะไปได้ คู่ที่5บ๊อบบี้ฟิตครับ เจอกับไรซินบ๊อบบี้ฟิตเอาชนะไปได้ คู่ที่6 แท็กทีม 6 คนครับคริสแตนเลเดอร์ไลล่าเฮิร์ชแล้วก็เรดเวลเวตเจอกับเลนนี่แม็กเชลนะครับโซเฟียคาริสโลนะครับ แล้วก็ มารีนาทักเกอร์นะครับคริสแตนแลนเดอร์ไลล่าเฮิร์ชแล้วก็เรดเวลเวตเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 7 แบมโคโลโคแอสตันเรย์เจอกับเดียเคมิดนะครับเดียเคมิดเอาชนะไปได้ คู่ที่ 8 จิมมี่เฮเทอร์ครับเจอแมนดี้เวนส์คากี้ จิมมี่เฮเทอร์เอาชนะไปได้ คู่ที่ 9แซนเดอร์ฮอปกินครับเจอดันเต้มาตินดันเต้มาตินเอาชนะไปได้ คู่ที่ 10โฮโฮลุนครับเจอแซมมี่กาวาร่าแซมมี่กาวาร่าเอาชนะไปได้ คู่ที่ 11 Powerhouse Hobbs ครับเจอโค้ชคาบาน่า Powerhouse Hobbs เอาชนะไปได้และคู่ที่ 12 JD Drake ครับเจอไบรอันพิลแมนจูเนียร์ไบรอันพิลแมนจูเนียร์เอาชนะไปได้ เอาละครับทุกคนเราเข้าสู่ AEW Rampage วันที่ 7 มกราคมปี 2022 กันนะครับ วันนี้ครับเปิดมาด้วยคู่แรกอดัมโคครับเจอกับแจ็คแอตลาส ตัวแมตช์หนักเหมือนโกรธกันจริงทุกคน คือแจ็คแอตลาสเนี่ยมีการชกที่แรงในบางจังหวะ ซึ่งเป็นจังหวะที่ไม่จำเป็นนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าอดัมโคเนี่ยมีน้ำโห มีการถีบหัวแบบไม่เกรงใจนะครับแล้วก็ซัดหน้าหนักๆไปอีก 2-3 ดอก ซึ่งปกติแล้วเนี่ยอดัมโคไม่ค่อยจะทำแบบนี้นะฮะแมตช์นี้เห็นได้ชัดเลยว่าแรงจริงหนักจริงนะครับ ส่วนในด้านของแจ็คแอตลาสนะครับถือว่าสร้างความประทับใจได้ดีแหละนะครับทางในด้านของ character ท่าปล้ำต่างๆ ก็ถือว่าเหมาะสม ที่จะได้ขึ้นปล้ำในค่ายนี้นะฮะตอนจบเนี่ยอดัมโคใส่ heel hook เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับอดัมโคบอกว่าสุขสันต์วันปีใหม่แจ็คแอตลาสนายเปิดตัวได้ไม่กี่นาทีเท่านั้น และตอนนี้นายก็ต้องออกไปจากที่นี่อีกแล้ว ก่อนที่กลุ่มของอดัมโคเนี่ยจะรุมกระทืบแจ็คแอตลาสนะครับ กลุ่มของออเรนจ์คาสซิดี้ก็ออกมาช่วย แต่ภาพมาที่อาดาเดเอลอิโดโรนะครับ ถูกสัมภาษณ์ว่าทำไมเขาถึงออกไปยุ่มย่ามกับดาร์บี้อาเลนแล้วก็สติงนะครับ อาดาเดบอกว่า ผมไม่ได้มีปัญหากับคุณสติง แต่ผมมีคำถามว่าทำไมเด็กนั่นถึงได้ทำงานกับสติง ถึงแม้ผมจะยุ่งมากขนาดไหนก็ตาม แต่พวกเราต้องจัดการระเบียบใหม่ เพราะฉะนั้นคุณสติง คุณควรโยนเด็กคนนั้นทิ้งไปซะ แต่พามาคู่2นะครับฮุกเจอกับแอรอนโซโล ตัวแมตช์โอเคนะทุกคน แต่ว่าไม่ค่อยดีไม่ค่อยหวือหวามเท่าไหร่นะครับ คือตัวแมตช์มันเทไปทางฮุกฝ่ายเดียวเลยอะแอรอนโซโลนี่คือแทบจะไม่ได้สู้เลยนะฮะ มีได้ต่อยคืนบ้างนิดหน่อย ตัวแมตช์ช้าลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แต่ท่าทุ่มเนี่ยถือว่าโอเค มีการต่อท่าเป็น submission มากขึ้นนะครับสำหรับฮุก พยายามล็อกพยายามดักนะ ก็เป็นการปรับสไตล์ให้เข้ากับท่าไม้ตายมากยิ่งขึ้นนะฮะ อันนี้ถือว่าดี แต่โดยรวมแล้วตัวแมตช์กลางๆครับไม่ได้สนุกอะไรมาก ตอนจบเนี่ยฮุกใส่เลดลัมเอาชนะไปได้นะครับ หลังจบแมตช์ QT Marshall เข้าไปหาเรื่องก็เลยโดนกระทืบไปอีกคนหนึ่งนะครับ ผมตัดภาพมาคู่ 3 ครับ รูบี้โซโฮริโฮนะครับเจอกับบิทเบเกอร์แล้วก็จิมมี่เฮเทอร์ ตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคกลางๆนะครับไม่ได้สนุกมาก แต่สไตล์การปล้ำเนี่ยมันยังมีข้อแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับทั้ง2ฝั่งนะครับผมขออนุญาตใช้ฝั่งว่าญี่ปุ่นกับอเมริกาแล้วกันนะครับคือริโฮเนี่ยยังไม่สามารถสลัดภาพการปล้ำแบบน่ารักน่ารักทิ้งไปได้ครับมันเลยทำให้บางช่วงบางตอนการปล้ำมันดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่ ซึ่งทำให้เห็นว่าท่าของริโฮเนี่ย มันบางช่วงมันก็ดูไม่จำเป็นนะครับอย่างเช่นการขึ้นไปขี่คอแล้วก็ทิ้งตัวทับกันลงมาอะไรเงี้ยนะครับ แต่ข้อดีของริโฮก็คือความเร็วครับการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเนี่ยมันทำให้ตัวแมตช์มี dynamic มากขึ้น จากตอนแรกที่ทั้งแมตช์เนี่ยอ่านกันเฉยๆนะครับแล้วก็ใส่ท่าตูมใหญ่ตูมเดียว อยู่ๆก็มีริโฮวิ่งเข้ามาครับใส่ combo อย่างต่อเนื่องด้วยความเร็วที่มากมันก็ทำให้แมตช์ตื่นเต้นนะครับแต่ด้วยความเร็วที่มากเกินไปครับมันทำให้เกิดความผิดพลาดอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยตามไม่ทันนะครับตอนจบเนี่ยจิมมี่เฮเทอร์ต่อยผิดครับไปโดนบริตเบเกอร์ก่อนริโฮจะรวบกดเอาชนะไป หลังจบแมตช์ครับบริตเบเกอร์โมโหไปตามระเบียบ ตัดภาพมาที่แดนเลมเบิร์กกับ Man of the Year นะครับแดนเลมเบิร์กบอกว่านี่มันอะไรกันดัสตินกับแซมมี่อย่างนั้นเหรอ นี่พวกนายจะอวยพวกโรดขนาดไหนกันวะ โคดี้ไม่อยู่ไปถ่ายรายการก็ยังงกไม่ยอมยกให้คนอื่นได้ชิง นี่คือโคดี้โรดเป็นเจ้าของปะเนี่ย โทนี่คานนายเป็นเจ้าของหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วรายการเกมโชว์ของ TNT เนี่ยเป็นเจ้าของกันแน่วะ ขนาดเอาแชมป์ไปออกรายการได้แล้วโยนเข็มขัดแชมป์ทิ้งเนี่ย พวกฉันทำงานอยู่ที่นี่เหมือนกันนะ แถมพวกฉันเนี่ยมีนักมวยปล้ำอยู่ 5 อันดับแรกของการชิงแชมป์ด้วย สกอร์ปิโอสกายเนี่ยเอาชนะพวกมันมาแล้วทั้งคู่ ทำไมถึงไม่ได้ชิงแชมป์วะ เอาเถอะ ยังไงก็ตาม พวกฉันจะจับตาดูการชิงแชมป์ของพวกนายอย่างใกล้ชิด ตัดภาพมาที่การสัมภาษณ์ของคู่เอกนะครับ 2.0 บอกว่าคิงสตันนายช่วยอะไรสักอย่างได้ไหมหุบปากของนายซะ เราต้องต่อสู้กับพวกนายอีกกี่ครั้งกันวะ พวกเราเบื่อนายชะมัดหุบปากได้แล้ว ทำเรื่องนี้ให้มันจบสักที สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพวกนายแพ้ไปแล้ว สัปดาห์นี้มันก็จะไม่ต่างกัน ไม่ต้องมีกฎอะไรมาบังคับกันอีกแล้ว เอ็ดดี้คิงตันซันตานาโอทิสเข้ามากระทืบระหว่างสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็เริ่มคู่ 4 การปล้ำแบบไม่มีกฎกติกาครับ 2.0 เดนนี่กราเซีย เจอกับเอ็ดดี้คิงสตันซันตานาโอทิส ตัวแมตช์กลางๆครับทุกคนขายความบ้าเลือดเป็นหลัก ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ มีอุปกรณ์มีลูกเล่นนู่นนี่นั่นพอสมควร แต่ถ้าถามว่าตัวแมตช์เนี่ยสนุกไหมก็ไม่ได้สนุกมากขนาดนั้นนะครับ เหมือนพอมีของมีอะไรเนี่ยสเต็ปการปล้ำก็ดู drop ลงมาพอสมควร เน้นไปทางของซะมากกว่านะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าแย่แหละนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ถือว่ามีอะไรตื่นเต้นเร้าใจสักเท่าไหร่ ตัวแมตช์กลางๆครับสำหรับแมตช์นี้ ตอนจบซันทานาโอทิสเนี่ยใส่ double team เอาชนะไปนะครับ หลังจบแมตช์ 2.0 เดนนี่กราเซียเนี่ยเข้ามากระทืบต่อ แล้วก็เจริโก้มาช่วยไว้ก่อนปิดโชว์ไปนะครับ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกอันดาเดอิลอิโดโลนะครับไม่ชอบหน้าดาร์บี้อาเลน เหตุการณ์ที่ 2 ครับฮุกอัด QT มาเชลหลังจบแมตช์เหตุการณ์ที่ 3 ครับจิมมี่เฮเทอร์กับบิทเบเกอร์เนี่ยทะเลาะกันอีกรอบหนึ่ง เหตุการณ์ที่ 4 ครับ 2.0 เดนนี่กราเซียเนี่ยขึ้นมากระทืบซันทานาโอทิสจนคริสเจริโก้จะต้องขึ้นมาช่วย สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับอดัมโคเจอแจ็คแอตลาสอดัมโคเอาชนะไปได้ คู่ที่2ฮุกเจอกับแอรอนโซโลนะครับฮุกเอาชนะไปได้ คู่ที่3รูบี้โซโฮกับริโฮนะครับเจอกับบริตเบเกอร์แล้วก็จิมมี่เฮเทอร์รูบี้โซโฮกับริโฮเนี่ยเอาชนะไปได้ คู่ที่ 4 ครับการปล้ำแบบไม่มีกฎกติกา 2.0 เดนนี่กราเซียเจอกับเอ็ดดี้คิงสตันซันทานาโอทิสเอ็ดดี้คิงสตันกับซันทานาโอทิสเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้นะครับ สัปดาห์นี้นะครับตามข่าวเนี่ยมี เรื่องที่บอกว่าแจ็คแอตลาสเนี่ยได้รับบาดเจ็บระหว่างปล้ำนะฮะซึ่ง หลายข่าวก็เขียนว่าอาจจะโดนเตะเข่านู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยจังหวะที่แจ็คแอตลาสเจ็บนะครับก็เป็นจังหวะจากการกระโดดของพี่แกเองนั่นแหละนะครับคือกระโดดลงมาแล้วยืนไม่ดีนะครับแล้วก็เข่าบิดทันทีเลยซึ่งต้องบอกว่าโอกาสบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างสูง นะครับไม่ค่อยน่าแปลกใจสักเท่าไหร่ ด้วยร่างกายที่ใหญ่โตและน้ำหนักที่มากครับทำให้หัวเข่าเนี่ยไม่สามารถรับน้ำหนักได้มากนัก ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับกล้ามขาแต่อย่างใดนะทุกคนต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของข้อต่อกระดูกครับซึ่งเราไม่สามารถทำอะไรได้มันไม่สามารถสร้างกล้ามขึ้นมาชดเชยในช่วงของหัวเข่าได้นะครับและแจ็คแอตลาสเนี่ยสไตล์การปล้ำก็เป็นการกระโดดการวิ่งไปวิ่งมาครับและการกระโดดของพี่แกเนี่ยก็ดูจะเสี่ยงในหลายๆครั้งนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อแจ็คแอตลาสมีน้ำหนักเยอะๆกระโดดมากๆความเสี่ยงก็จะสูงตามนะครับผม ส่วน ในด้านของเนื้อเรื่องนะครับวันนี้เนี่ย ตอนเปิดตัวอดัมโคลเนี่ยอยู่ใน rank ที่1แล้วนะทุกคน เป็นคนที่สามารถชิงแชมป์ได้เป็นคนต่อไปนะครับแต่เนี่ยดูเหมือนว่ายังไม่จบเรื่องราวของทาง Orange Cassidy ด้วยซ้ำนะครับอีกคนหนึ่งที่อยู่ใน rank ระดับสูงๆเนี่ยก็ดูน่าจะมีโอกาสชิงแชมป์ก็น่าจะเป็น CM Punk นะครับแต่ก็นั่นแหละ CM Punk ก็ยังไม่จบเรื่องกับ MJF ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าระบบ rank เนี่ยตอนนี้มันอาจจะเป็นแค่ ตัวช่วยในการเพิ่มสีสันหรือเปล่า เพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยยังไม่รู้จะสร้างเรื่องราวยังไงไงก็เลยเอาเรื่องของ rank เนี่ยมาเป็นหลักก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีนักมวยปล้ำเยอะเริ่มสร้างเรื่องราวได้มากขึ้นนะก็จำเป็นที่จะต้องเลือกเนื้อเรื่องก่อนพอสมควรนะก็ต้องดูกันต่อไปว่าใครจะขึ้นมาชิงแชมป์แหละ สำหรับผมเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอดัมโคลหรือว่า CM Punk เนี่ยหรือแม้กระทั่ง MJF นะครับขึ้นมาชิงแชมป์เนี่ยผมรู้สึกว่าน่าสนใจหมดเลยนะครับช่วงนี้ อดัมเพจนะฮะก็รักษาตัวไปก่อนแล้วกันนะครับหลังจากที่เอาชนะไบรอันเดนิสันมาอย่างยากลำบาก นะครับผมเอาล่ะ AEW Rampage วันนี้นะฮะก็มีข้อมูลมานำเสนอประมาณนี้ ยังไงใครชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ